สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SUZUKI เบส Thailand นะผม วันนี้เราจะมาพามาดูนะผมวิธีการโหลดโชคหน้านะ คือโชคหน้าเนี่ยเราจะเอาถอยโชคขึ้นมาเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นโชคหน้าเดิมเบสอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาให้ดู นี่นะโชคหน้าเดิมเบส ปั๊บ มันจะมีตัวนี้นะ นี่ตัวแบนๆตัวเนี้ย ที่จะล็อกประกบกับตรงนี้ มันจะไม่มีทางถอยโชคนะผม เนี่ยขยับโชคขึ้นไม่ได้เพราะมันจะมีขั้นล็อกอยู่ อย่างตรงนี้จะเห็นรอยเจียนะผม คือจริงๆเหล็กตรงเนี้ยมันจะสูงมาถึงตรงนี้เลย เนี่ยมันจะสูงขึ้นมา เจียออกไปประมาณมิลนึงนะผมเจียเพราะอะไร เจียก็เพราะว่ามันจะมีขั้นล็อกของมันอยู่ มันจะเป็นคล้ายๆสลักแต่มันจะเป็นขั้นล็อกนิดนึงประมาณ มิล2มิล มันจะล็อกไม่ให้โชคเนี่ยขยับขึ้นไปด้านบนได้นะผม แล้วก็เอาลูกหมูนี่ใส่ใบเจียเจียลงไปเลย หรือจะตัดก็ได้นะผม เจียลงไม่เยอะมากประมาณมิล2มิลนะเหมือนกันสองข้างเลยนะผม แล้วเราถึงจะถอยโชคขยับขึ้นมาได้นะ อันนี้เป็นโชค เวฟ125นะผม โอเค คงเข้าใจกันนะผมเข้าใจง่ายๆนะ ผมก็อธิบายแบบง่ายๆตามสไตล์ของผมนะ ครับผมสวัสดีครับ